สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว เต้นดุกดิกดุกดิกอยู่เกาะกลางถนน ถึงทางหลวงหมายเลข 317 ช่วงระหว่างอำเภอสอยดาวกับอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี แม่นบ่ทุกคน อ่ะ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่าจุดที่ผมยืน เกาะกลางที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย มีความสวยงามแบบเนี้ย มันอยู่เขตอำเภอใด ระหว่างสอยดาวกับโป่งน้ำร้อน ขอความรู้นะ นี่ในมุมกล้องที่บินไปปี๊บทางพุ้นก็คือบินมุ่งหน้าไปสอยดาว ไปจังหวัดสระแก้วทุกคน ไปกรุงเทพก็ได้ มีความสวยงามมากๆเลยถนนสายนี้ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะถ่ายคลิปแถวอำเภอสอยดาวมุ่งหน้าไปหาสระแก้ว สวยงามมาก ส่วนมุมนี้ทุกคน มุ่งหน้าไปจันทบุรี ไปจังหวัดตราด ผมเห็นแล้ว แม่ มันมีความสวยงามก็เลยจอดรถไว้ข้างทาง ลงมาถ่ายคลิปเกาะกลาง ใหญ่มากๆเลย ใหญ่แบบซี้ มีความดีหรือบ่ดีจั่งใดลองคอมเมนต์มาเบิ่ง นี่เล่นกับกล้อง ช่วงนี้เล่นกับกล้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลักษณะเนี่ยให้เบิ่งเรื่อยๆนะ ระหว่างทาง คือเดี๋ยวมีโปรแกรมจะเดินทางไปจังหวัดอุบล รอถ้าเบิ่งเด้อ นี่ก็จะเล่นกับกล้องแบบประมาณเนี้ย สุขสำบายดี สวัสดีครับ